بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين قال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى حديث النية يدخل في 70 بابا หะดีษต้นนี้คือหะดีษอินนามัลอามาลุบินนียาตเข้าอยู่ในบาปฟิกถึง70บาป ฟีซะบะอีนะบาบัลไอมินัลฟิกฮี ก็คือจะมีเรื่องฟิกเกี่ยวข้องกับหะดีษต้นนี้ประมาณ70บาป เมื่อบอก70บาปมีอะไรบ้างเนี่ยเชคผู้เขียนก็ไปเอาคำพูดสยูตีกอละสยูตีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ท่านอิหม่ามสยูตีได้กล่าวว่าวะฮาซาฮาซาไอกาลุชชาฟีอี ท่านอิหม่ามสยูตีกล่าวว่าคำพูดของอิหม่ามชาฟีที่กล่าวว่า มีฟิกถึง70บาทที่เข้าอยู่ภายใต้หะดีษบทนี้แหละ คือซิกรูมา ยัรจิอูอิลัยฮิ ยัรจิอูก็ไปหามาอิลัยฮิก็ไปหาหะดีษ หมายถึงอินนัมัลอามัดมินัลอัวาบีมินมายานมาจากมานะอิจมาลัน หมายถึงกล่าวถึงบาปต่างๆของฟิกที่กลับไปหาหะดีษต้นนี้แบบอิจมาลัน ไออาลาซาบีลินอิจมาลี อิจมาลันไออาลาซาบีลินอิจมาลี คือแบบคร่าวๆ โอเคไหมซิกรุมายัรจิโออิลัยฮิกับหะดีษมินมายานจากมา คือการกล่าวถึงบาปต่างๆของฟิกที่กลับไปหาหะดีษต้นนี้แบบคร่าวๆมินซาลิกะกลับไปหามายัรจิโออิลัยฮิ ส่วนหนึ่งจากบาปฟิกที่กลับไปหาหะดีษต้นนี้ รุบอุนอิบาดาตี บิกะมาลีฮิ1/4ของอิบาดะห์ บิกะมาลีฮิแบบสมบูรณ์ บิกะมาลีฮิก็ไปหารุบอุนอิบาดะห์ มินซาลิกะ ส่วนหนึ่งจากบาปฟิกที่ เข้าอยู่ภายใต้หะดีษต้นนี้คือ1/4ของเรื่องอิบาดะห์โอเคไหม อะไรบ้างหนึ่งกัลวูดูเช่นหนึ่งเรื่องวูดู หรือว่าล้ำละหมาดจะซ้อนี่ต้องเนียดวัลกุสลีการอาบน้ำฟัดดอลวะนัฟลันการอาบน้ำทั้งอาบน้ำวาญิบและอาบน้ำสุนัต จะซ้อต้องเนียด วามัสฮินคุฟฟีการเช็ดโคก จะต้องเนียด ฟีมัสอาลาตินยุรมูกี ฟีมัส อาลาตินยุรมูกี ในมัสอะละห์การใส่ อะไรมัสอะตินยุรมุก ในขณะที่ใส่ยุรมุก หมายถึงคุณสวมถุงเท้าด้วยสวมโคบด้วย จะซ้อการเช็ดโคบคุณจะต้องเนียด เมื่อเราใส่โคบเสร็จเราใส่ถุงเท้าครอบยุดมุกเนี่ย ยุดมุกเนี่ย เราจะเช็ดโคบ เราจะต้องตั้งใจว่าเป็นการเช็ดโคบ ใจรูปคือเขาจึงบอกวีมัสอาลาตินยุรมูกีเกี่ยวกับมัสลายุรมุก เราใส่โคบเราใส่ถุงเท้าสวมมุงรอบเวลาเราเช็ดโคบเราเช็ดแค่ถุงเท้าเนี่ย ถ้าเรื่องประเด็นมันนะถ้าเราตั้งใจเช็ดอันบนอันเดียวคือเช็ดถุงเท้าอย่างเดียวลำยักวิใช้ไม่ได้ ต่อมาสองถ้าตั้งใจเช็ดอันล่างเพียงอย่างเดียว หรือตั้งใจทั้งสองอันหรือไม่ได้ตั้งใจอะไรเลยแต่อย่างนี้ใช้ได้ ดังนั้นคุณเช็ดที่ถุงเท้าถ้าคุณตั้งใจว่าหมายถึงต้องการเดียดเช็ดโคก น้ำก็ซึมไปเปียกโคกโอเคใช้ได้ หรือสองตั้งใจเช็ดทั้งสองอันเลยเนี่ยทั้งตั้งใจเช็ดเนี่ยเช็ดทั้งโคกด้วยถุงเท้าด้วยใช้ได้ หรือไม่ได้ตั้งใจอะไรเลยอิสระ เช็ดไปน้ำก็ไปเปียกโคกใช้ได้ แต่ถ้าคุณเห็นว่าเช็ดถุงเท้าอย่างเดียวอันนี้ไม่ได้ เพราะนั้นเขาจึงใส่ว่าในกรณีเช็ดครบในมัสลานี้มัสอาลาตินยุรมูกีนะ เดี๋ยว วัดตายามุมีเรื่องตายามุม วะอิซา ลาตินยาซลีอาลารอเยน และการขจัดนยิตตามทัศนะหนึ่งก็เขียนไป หมายถึงว่าเกาลุนดออีบน คือเวลาเราล้างนยิสเนี่ย คนดออีฟบอกคุณจะต้องเนียดถึงจะซ้อ แต่ดออีฟเขาก็เลยยกตัวอย่างมาเอาคนดออีฟมาอาลารอเยนไอเขียนว่าบอกว่าเกาลุนดออีพนเป็นคนดออีฟ เพราะว่ามุตมัดนี่เขาบอกว่าไอการล้างละยิดเนี่ยเมื่อเราเอาน้ำล้างตามเงื่อนไขของการล้างตัวละยิดมันหายก็ถือว่าสะอาดไหม เขามีกอยดาว่าบาบุต ตูรูกี วัตตัรกีลายตายุอิลานียติน บาบุตตูรูกีนะวัตตัรกีบาปเรื่องเกี่ยวกับทิ้งเนี่ยลายตายุอิลานียตินไม่มีเงื่อนไขว่าต้องเดียด ล้างนะยิสเนี่ยถือว่าอยู่ในเรื่องการทิ้งไหม ขจัดมันทิ้งมัน มุตมัดจึงถือว่าคุณไม่เนียดเมื่อคุณเอาน้ำราดไปแล้วมันเกลี้ยง จากตัวนะยิสจากสีกลิ่นรสก็ถือว่าสะอาด วะฮุสดินมายิที่อาลารอเย็นเขียนไว้ว่าเกาลุนรออีปนเหมือนกัน การอาบน้ำให้แก่คนตาย ต้องเนียด ถือว่าอาลารอเย็นหมายถึงว่าเกาลุนรออีปนเป็นคนรออีฟ โอเคฮะ เพราะฉะนั้นถ้าการตามคนรออีฟคุณแบบน้ำให้คนตายน่ะ คุณจะต้องเนียดว่าอาบน้ำคนตายถ้าไปราดเฉยๆถึงแม้จะทั่วไม่ได้ เพราะอะไรอย่างเรื่องการอาบน้ำละหมาดเราเนี่ย จำเป็นไหมเราต้องตักราด มีน เราต้องตักราด จำเป็นไหม หนังสือมันเขียนอะไรวอสรุ่น วอสรุ่นอะไรวะที่เงี้ยล้างหน้า ไอ้คำว่าวอสโดนเนี่ยจึงถ้าตัวมันเนี่ย หมายถึงต้อง เอาตักมาลด มันจะต้องเกิดขึ้นด้วยการกระทำ แต่เวลาในบาปพิกมันเขียนวอสโดนจริงแต่ไอ อิงกีซาโลใช้เวลาอินฟาลาลินมุตวะเป็นการสื่อว่า ถึงแม้คุณไม่ทำก็ได้ เช่นฝนตกน้ำลงมาจากหลังคาแล้วก็ไปหน้า แหงนขึ้นน้ำโดนหน้าแล้วก็เนี่ย น้ำทั่วหน้ายื่นแขนไป ยินจบน้ำละหมาดตัวเราไม่ได้ทำยืนเฉยๆมันจึงมีมัสลาคนหนึ่งโดดน้ำตู้มไป มุดน้ำไปแล้ว เนียดอาบน้ำละหมาดต่อไป ต่อแต่ที่เขายกตัวอย่างนั้นยกเกี่ยวกับเรื่องตัดเตบ ถือว่าได้ตัดเตบแบบฮุกมีแล้ว ต่อไปวะลาวานีฟีมัสอัลดอบะ ในเรื่องของ พยัญชนะ ในมัสอาลาติดอบะที่ในกรณีที่เราเอาเงินเนื้อทองมาแปะ เราจะต้องเนียด อะไรบีกอสตินซาซีนะที่เอาไว้ละเนียดว่าเพื่อความสวยงามเอาไว้ละหรือว่าเพื่อเป้าหมายอื่น ไม่รายละเอียดในหนังสือพิกเล่มแดงเราเรียนแล้วเอาภาชนะเรา มันชำรุดเนี่ยจะเอาทองมาหรือเอาเงินมาเนี่ย มาติดหรือดาบเราจะปฏิเอามาทองมาทำด้ามอะไรอย่างเงี้ย เพื่อความสวยงามหรือสิ่งอื่นเนี่ยเนียดอยู่ที่เนียด ถ้าเนียดเพื่อประดับและเงื่อนไขมันก็ไม่บาปใช่ป่ะแต่ถ้าเนียดอย่างอื่นเนี่ยมันก็บาปในรายละเอียดเราก็ไปดู วัสลาที่บิอันวาอิฮาการละหมาดทุกชนิดจะต้องเนียด อัลกอซีอันยัมอีวัลอิมามะตีวัลอันอิกติดาอีวะสุญูดีฮีวะสุญูดิติลาวะ การละหมาดและพร้อมกับอะไรบิอันไวฮาพร้อมกันชนิดของการละหมาดต่างๆอะไรบ้างจะเป็นกอซอดหรือว่าจะทำยะเมาะเป็นอิหมัมหรือการตามคุณจะต้องเนียด วะสุญูดิติลาวะเนียดวะชุกรีสุญูสุกตเนียดวะคุตบะตินจุมะตีอาลารอเย็นนี่ว่าเนี่ย คุตบะของละหมาดวันศุกร์อาลารอเย็นเขียนไว้ว่าเกาลนดออีฟน คือคนดออีฟในเวลาคุณอ่านคุตบะคุณจะต้องเนียดว่าเป็นคุตบะวันศุกร์ ถ้าคุณมาอ่านถึงแม้จะครบทุกคนอ่านเลยรอดเลยก็จบไม่ได้ อันนี้คนดออีฟว่างั้น วะลาซานเนี่ยอาลารอเย็นอีกเหมือนกันอาซาน ตามสุนนะดออีฟต้องเนียด ว่าดาอิซะกาตีอันนี้การจ่ายซะกาตต้องเนียดอันนี้ทราบอยู่แล้วว่าอิสยามาลินฮันยี การใช้เครื่องประดับ เราจะต้องเนียด เพราะว่าเครื่องประดับของสุภาพสตรีเนี่ยมันจะมีอะไร มักโรฮารามเนี่ย ถ้าเครื่องประดับที่ฮารามเนี่ยวาญิบต้องออกซะกาต ถ้าเครื่องประดับที่มุบาฮ์ฮาลาลไม่ต้องออกซะกาต แล้วมี เจอยังบาปซะกาต น่าจะผ่านแล้ว ไม่กล้ายืนยัน เอาการซีฮีกับอันฮันยี่หรือการเก็บสะสม เครื่องประดับคุณจะต้องเนียดเพราะว่ามันมีผล จะต้องออกซะกาต วะซอดะกะติตะตะวุอี วัสซามี ฟัสซามีไอฟัดดันวะนัฟลัน วัลอิติกาฟีวัลฮัจีวัลอุมเราะตีใส่ไปฟัดดันเอา วะนัฟลัน ฮัจและอุมเราะห์เนี่ยทั้งฟัดดูสุนัตต้องเนียด บวชเหมือนกันฟัดดูสุนัตต้องเนียดวัดซอฮายา เดี๋ยวฟัดดันเอาวะนัฟลันการทำกุรบานกันทั้งฟัดดูและสุนัตเนี่ยก็ต้องเนียด อามีนการทำกุรบานฟัดดูยังไงบ้างฮะเป็นวาญิบอ่ะ นะรัตยังไงอีก ถ้าเดินจุงวัวมาก็ถามไอ้บังเอาไปทำอะไรวัวบอกว่าเอาไปทำกุรบาน เป็นวาญิบไหมเป็นนะ สาเราใช้อะไรยาอันตุฮาอุทิยะตันเนี่ยจะเรียกอุทิยะมะจอูละ เวลาถามมาเฮียอันอุทิยะมะจูละตอบไง เฮีย ไม่ได้อิลากอลันมุดอฮี ยาอันตุฮาซินบะกอละอุทิยะตัน เมื่อผู้ที่ทำกุรบานกล่าวว่ายาอันตุฮา อุทิยะตัน ต่อไปวันนัซีวันกัฟฟารตีวันยิฮาดีวันอิตกีวันตัดบีรีตัดบิดไปได้นะ การ กล่าวธาตุมุดับบัต ธาตุมุดับบัตคือธาตุที่ นายกล่าวว่าหากฉันตายเธอเป็นเสรีชน วันกิตาบดีการทำสัญญาทาสมุกาตับ อันนี้ต้องเนียด วันวาซียะห์การทำวินัยกรรม วันนิกาฮีนิกาตรงเนียดนั่นแหละวันวักฟีการวะกอบวาซาวินกุรบีและเรื่องที่ทำให้ใกล้ชิดอัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายจะต้องเนียด วาซาวินกุรบี บิมะนาความหมายคือตาวักคูฟีฮุซูลิสวาบิอาลากอติตะกอรุบิฮาอิลัลลอฮิ บิมะนา เขียนตั้งได้ บิมะนานิตะโลติมารุปตักเดตมากายนน จะเขียนไปซาลิกาดูคูลุนนีซาลิกาดูคูลุนนียะติ ฟินมาซาอินมัสกูรติกาอินน เนียดเข้าอยู่ในมัสอะละห์ทั้งหมดที่กล่าวมาน่ะที่กล่าวว่าต้องมีเนียดยกตัวอย่างทั้งหมดมาเนี่ย ซาลิกาดูคูลุนนีซาลิกาดูคูลุนนียะติฟินมาซาอินมัสกูรติกาอินนบิมะนา ถ้าก็บิมะนาติตะโลติกาอินนมารุตักเดตมา ถ้าเป็นกบัตมุตตดามารุตักเดตซาลิกะคือเนียดจะเข้าไปสู่ประเด็นต่างๆทั้งหมดที่กล่าวมาน่ะความหมายคือ ตะวักกุฟิอุซูลิสวาบิอาลากอซิตะกอรุบิไอลลอฮ์คือ จากการจะได้รับผลบุญต้อง รอหรือต้องอาศัยแต่ว่าก็ฟาลาอาศัยการตั้งใจว่า เพื่ออัลลอฮ์ตะอาลาแปลสั้นๆก็ได้ตั้งใจว่าเพื่อเป็นการใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ตะอาลา บิฮากับฮามาซาอินมัสกูรอ ก็หมายความว่าทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยเวลาเราอาบน้ำละหมาดเราอาบน้ำวาญิบอาบน้ำสุนัตเราตั้งใจทำเพื่ออัลลอฮ์เพื่อใกล้ชิดอัลลอฮ์ ที่บอกว่าเนียดเข้าไปอยู่ในนี้ทั้งหมด นี่ก็แสดงว่า ไอ้เนียดเป็นรูกลของการอาบน้ำละหมาดการอาบน้ำละหมาดคืออีกประเด็นหนึ่งเรื่องซ้อมไม่ซ้อมที่กล่าวว่าเนียดเข้าไปอยู่เนี่ย คือในแง่พิจารณาว่าการที่เราจะได้รับผลบุญต้องเนียด เข้าใจว่าเราไม่ได้พิจารณาแง่ว่าซ้อมไม่ซ้อมนะแสดงว่าเขาพูดเนี่ย ที่กล่าวว่าเนียดเข้าอยู่ในอิบาดะห์ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยในแง่เราต้องการจะได้ผลบุญเราต้องเนียด ถ้าเราไม่เนียดว่าเอาบุญล่ะน้ำละหมาดซ้อมไหม เมื่อ เราเนียดว่าข้าพเจ้าอาบน้ำละหมาดเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาไม่ได้ข้าพเจ้าอาบน้ำละหมาดเป็นวัตถุ น้ำละหมาดซ้อมไหมก็แต่เราได้บุญไหมไม่ได้เพราะเราไม่ตั้งใจเอาบุญ เพราะฉะนั้น ในเวลาเรากิลาฟเนี่ย เวลาละหมาดแค่สามอย่างซอละ ฟอซอตตอรอตตายี เราไม่ได้ใส่อาดาอันไม่ได้ใส่คำว่าลิลละ ละหมาดซอไหมซอ คุณก็พ้นฟาดูแต่จะได้บุญไม่ได้บุญต้องใส่อะไรลิลละ เพราะนั้นที่กล่าวมานี่คือพิจารณาแง่นี้คือการจะได้รับผลบุญเนี่ยต้องตั้งใจว่าเพื่ออัลลอฮ์ วะกะซากอลาฟีนรอดัสวาบันกาเบฟลาบะซะ วะกะซาลิกาดังที่กล่าวมา วะกะซาไอเขียนไปมิตุฮาซันกะลามี มิตุฮาซันกะลามีแล้วเขียนบิมะนาไอบิมะนาตะวะกุฟีคือรานกับหาบิมะนาตะวะกุฟี แต่เวลาเขียนไอมิตุซามิตุฮาซันกะลามี ไอบิมะนาตะคือเสมือนกับประโยคที่กล่าวมานี้น่ะ กอละอิหม่ามซายูตีได้กล่าวว่ากอละกับอิหม่ามซายูตี ฟะอินอารอดัสซวาบะหากว่าเขาต้องการผลบุญอันกามิละ อย่างสมบูรณ์ ฟาลาบะซะไม่เป็นไร ฟาลาบะซะไม่เป็นไร เขียนไว้ไอ บีเกาลีบิมะนาตะวะกุฟีลากิเรีย วะอิลลา ไอวะอิลลัมยุริดอัสวาบะอันกามิลา ถ้าคุณไม่ได้เจตนาว่าหมายถึงได้รับผลบุญเต็มแต่ ฟาฮุวะ ดออีฟุน ฟาฮุวะดออีฟุน เพราะว่ากันหาเกาลูบิมะนาตะวะกุฟีดออีฟุน ไอ้คำพูดดังกล่าวถือว่าเป็นฐานะที่ดออีฟ หมายความว่าไงล่ะ คือการที่กล่าวต่อท้ายมาว่าวิมะนาตะวะกูฟีนะการที่กล่าวมาแต่แรกว่าการเนียดจะเข้าอยู่ในบาปฟิก อิหม่ามชายูบอกว่าประมาณ70กว่าบาปใช่ป่ะ แล้วก็เอาคำพูดอิหม่ามชายูตีมากล่าวว่ามีอะไรบ้าง แล้วมากล่าวท้ายว่าความหมายคือที่กล่าวมาเนี่ยคือ เมื่อ ต้องการผลบุญเนี่ยจำเป็นจะต้องเนียดว่าเพื่ออัลลอฮ์ เขาบอกถ้าคุณเจตนาคำพูดเนี่ยหมายถึงว่าได้รับผลบุญเต็มโอเคผมไม่เถียงอะไรกันปาราบาซาโอเคไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณไม่ได้มีเจตนาว่าหมายถึงได้รับผลบุญเต็ม แล้วคุณใส่ตรงนี้มาเนี่ยถือว่าเป็นโกนดออีฟ เพราะฉะนั้นตะกี้เราจึงใส่ดออีฟดออีฟมาหมด ก็คือในกรณี ถ้าคุณไม่ได้เจตนาว่าต้องเนียดเนี่ยหมายถึงต้องการได้รับผลบุญเต็มเนี่ยถือว่าเป็นคนดออีฟ อาลามารอดยาฮูกับไปหามาอัชชัยคุซักริยา ดังที่เชคซักริยาได้ให้น้ำหนักเอาไว้ บินาอันอาลานะดำเนินตามทัศนะหรือสิ่งที่ ท่านเชคซักริยาได้ให้น้ำหนักเอาไว้ เขียนว่าฮุวะอะไรล่ะสิ่งที่กับหามารอจา อันนะฮูลายะตะวักกะฟุ ฮุซูลุสวาบีอะลากอซิตะกอรุบี ท่านเชคลิยาได้ตัดเดียว่าไม่มีเงื่อนไขว่าการที่จะได้รับผลบุญเนี่ยจะต้องเนียดเพื่ออัลลอฮ์พูดง่ายเลย เมื่อคุณละหมาดคุณเนี่ยข้าพเจ้าละหมาดฟัรดูซุฮ์เพื่ออัลลอฮ์หมายถึงแม้ไม่ได้ใส่ไม่ได้เนียดเพื่ออัลลอฮ์เนี่ยถือว่าคุณได้รับผลบุญแล้ว เขียนว่า ฮุวะอันนะฮูลายะตะวักกะฟุ ฮุซูลุสวาบีอะลากอติตะกอรุบี บันแต่ว่าอิดา อัดดาอัลอามาลาวาปิยัน บิชูรูตีวะอัรกานีฮี แต่ว่าเมื่อเขาได้ทำอามานสภาพที่ครบชรัตและครบรุกล ก็คือเมื่อคุณทำอามานถูกต้องครบชรัตครบรุกลเนี่ยคุณได้รับผลบุญแล้ว ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเนียดว่าเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาคุณได้รับผลบุญแล้วนี่โมตมัดว่าอย่างนั้น นี่คือทัศนะที่ท่านเชคซักริยาได้ตัดยาไว้นะสุตันว่าฮุวะอันฮูลายะตะวักกะฟุ ฮุซูลุสวาบี อะลากอซิตะกอรุบีบันอิดา อัดดาอัลอามาลาวาปิยันบิชูรูตีวะอัตกานีแต่ว่าก็คือจะได้รับผลบุญเมื่อเขาได้ทำอามานสภาพที่ครบชรัตครบรุกลคุณได้รับผลบุญแล้ว ซุมมะอัดดะดายุมละตะมินัลอัวาบีไอ มินัลอัวาบีไออัวาบินนียตี อัดดาเป็นกับหาสยูตี ถ้าอิหม่ามสยูตีได้นับเนี่ยส่วนหนึ่งจากบาป ของการเนียด กันบูยูอี เช่นเรื่องการขายวัตตลากีวะซิฮาริวะกอยริฮาฮากับหาสลาซะ คือหลังจากอิหม่ามชาฟีกล่าวมาแล้วใช่ไหมกล่าวมาก็มานับว่ามีอะไรแล้วมั้ง ซุมมะกอละภายหลังอิหม่ามชาฟีก็กล่าวว่า ฟะฮาซิฮิซับอูนบาบัลเอาอักซะรุ ฟะฮาซิกะฟะไออับอัลอับวาบุลมัสกูรอตุ ฟะฮาซิไออัลอับวาบุลมัสกูรอตุ บาปทั้งหมดที่กล่าวมาน่ะซับอูนบาบันมี70บาปเอาอักซะรุหรือมากกว่า70 แล้วก็ลัดผีอันเนียตุซึ่ง เนียดจะเข้าอยู่ แล้วก็ลัดปีฮีไอปีฮาอัลฮะดีษ อันนียตุแฟน ฟาอูลิมามิม ซาลิกา ซาลิกาไอมินันมัสกูรี มินดูคูลีซับอีนะคือกลับไปหาซาลิกา ฟาฮาดีซับอูนบาบัลอัลซุรว ฟาอูลิมามินซาลิกา ฟาตะบะและเป็นที่ทราบจากสิ่งที่กล่าวมาถึงกล่าวมาคือเนียดจะเข้าอยู่ ในบาปฟิตถึง70หรือมากกว่า70น่ะ ฟาซาดุเกาลิมันกอลา ทัศนะของบุคคลที่กล่าวไว้เนี่ย ใช้ไม่ได้ เสียฟาซาดุเกาลิมันกอลากล่าวว่าไงอินนะมุรอดัชชาฟียีอัลมุบาลากอตุ คือมีบางคนบอกว่าที่อิหม่ามชาฟีบอกว่าฮาดีซุนนียติยัตกุลูฟีซับอีนะบาบัน บางคนบอกว่าที่อิหม่ามชาฟีพูดแบบนี้น่ะชี้ว่ามันมุบาลากอเจตนามุบาลากอ ไม่ได้หมายความว่า70จริงๆหรอก เข้าใจว่าแบบพูดเพื่อป้องกันจะบอกว่ามันมีมาก เขาบอกว่า ฟาอูลิมามินซาลิกะทำให้ทราบจากคำพูดที่อิหม่ามซายูที่กล่าวว่าฟาลีซับอูลบาบันน่ะว่าไอ้ซาลิกะกลับไปหางั้นแหละเวลาตักดิดไอ อัลมัสอูรีมินโดโคลิซับอินบาบัน เมื่ออิหม่ามซายูตีบอกว่าบาป70หรือมากกว่า70เขาบอกทำให้เราทราบว่าบุคคลที่บอกว่าอิหม่ามชาฟีอีบอกว่า70บาปเนี่ยอิหม่ามชาฟีเจตนาหมายถึงมุบาละกอเนี่ยไอ้ทัศนะของคนนี้เนี่ยไม่ถูกต้อง อินตาฮาไอมากอละอัสยูตีอยู่จบสิ่งที่อิหม่ามซายูตีได้กล่าวไว้ โอเคนะ ثم يعلم أن كلام العلماء في النية من سبعة أوجه يجمعها قول الشاعر حقيقة حكم محل وزمن كيفية شرط ومقصود حسن ثم يعلم ทราบอันนะกะลามันอุลามะฟินนิยะ คำพูดของอุลามะเกี่ยวกับเรื่องเนียดมินซับะติเอายูเฮนมี7ประเด็นยัดมาอูฮากับหาซับอาติเอายูเฮนกาลุชายัตซึ่งชายัตได้กล่าวรวมไว้หนึ่งฮะกีกอนะไอฮะกีกอตุนนียที่ ก็คือหนึ่งเรื่องฮะกีกอของเนียดสองฮุกมนสามมหัลลนสี่ซามอนซามันเวลาเนียดห้าวิธีการหกชัตตนเจ็ดมักซุด คือเกี่ยวกับเรื่องเนียดอุลามะจะพูดถึง7หัวข้อนี้ อัมมามักซุดานะวัลลอฮุอะลัมก็ขึ้นอันแรกเลยมักซูดฮา วัลลอฮุอะลัม